สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ด่วนยุติสัญญาพระเอกดัง ฟ้าผ่าที่หมอชิต ช่องเจ็ด ร่อนแถลงการณ์ ยุติสัญญาพระเอกดัง หลังโผล่ช่องอื่น ข่าวใหญ่วงการบันเทิง เมื่อสถานียักษ์ใหญ่ช่องเจ็ดสี ออกแถลงการณ์สิ้นสุดสัญญากับโก้วศินทร์ อัศวนฤนาถ โดยระบุข้อความว่า การยุติสัญญาการเป็นนักแสดงในสังกัดช่องเจ็ด เอช ดี ของคุณวศินทร์ อัศวนฤนาถ สถานีขอแจ้งว่าได้ใช้สิทธิยุติสัญญาการเป็นนักแสดงในสังกัดของคุณวศินทร์ อัศวนฤนาถ โดยให้มีผลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ด้านชาวเน็ตคาดเดาว่าอาจจะเป็นผลกระทบจากการที่โก้วศินทร์ไปร่วมออกรายการร้องเพลงชื่อดังของอีกช่อง ซึ่งออกอากาศเมื่อคืนวันที่ สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมาก็เป็นไปได้ เพราะแว่วๆมาว่าเจ้าตัวเพิ่งต่อสัญญากับช่องเจ็ดสีไป อย่างไรก็ตามเรื่องที่ชาวเน็ตคาดเดานี้จริงหรือไม่ คงต้องรอฟังโก้วศินทร์ชี้แจงอีกครั้ง ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ